สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมารีวิว BSP-D8 นะครับ เป็นจอย Android ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาดูที่กล่องกันนะครับ กล่องเนี่ยจะบอกว่าสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android นะครับ iOS Tablet Smart ที วี Nintendo Switch นะครับ Windows พี ซี ความพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ ก็สามารถยืดได้ถึง สองร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรเลยนะครับ แสดงว่าใส่จอแท็บเล็ตได้สบายๆนะครับ คนที่มี iPad นี่ สามารถใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ รอบๆวงแหวน โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยครับ ตัว controller นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอนาล็อกสองข้าง แล้วก็มี D-pad นะครับ ปุ่มนี่เป็นสไตล์ Xbox นะครับ เป็น X Y A B นะครับผม ที่จุดสังเกตก็คือที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เอ่อ ตัว แอล ที กับ อาร์ ที นะครับ เป็น trigger แล้วนะ นี่ เฮ้ย มันดีเกินไปเปล่า ให้เป็น trigger มาแล้วนะครับ ตอนนี้ แอล ที อาร์ ที แล้วก็ก้านอนาล็อกนะครับ ดูนี่ ไม่รู้เป็นเหล็กจริงหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะเป็นโครเมียม ไม่รู้โครเมียมหรือเหล็กนะครับ แต่ว่างานประกอบก็นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูมันจะเพเยอะเพเยอะหน่อยนะข้างนี้ ส่วน ข้างนี้นะครับ ข้างนี้ไม่เป็นนะ ข้างนี้ไม่เป็น ปกติดี โอเค เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันเลยนะครับ เอ่อ ผมมีแต่มือถือ Android นะ ดังนั้นก็ต้องกดตัว R นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่อง ปึ๊บ โอเค ไฟจะกระพริบรัวๆอย่างเงี้ยครับ ไฟสีเขียว เราก็มาที่โทรศัพท์มือถือ โอเค ลองดู ขึ้นไหมเอ่ย นี่นะครับ ขึ้นแล้ว Xbox Wireless Controller นะครับ โอเค เราก็เชื่อมต่อเลย กดแพร์ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวเราไปลองเกมกัน
อ่า เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นแท็บเล็ตกันแทนนะครับ อยู่กับเกม
เอ
Rogue Galaxy นะครับผม
๊
จากการทดสอบนะครับ ก็สามารถขยับ อนาล็อกได้ดีนะครับ แล้วก็ feeling การทัชของปุ่มนะครับ จะนิ่มกว่ารุ่นก่อนมากเลยนะครับ feeling จะคล้ายๆกับ GameSir เอ็กซ์ ทู Pro เลยนะครับ อ่า เจอมอนแล้วต้องจัดการนะครับ นี่กดรัวๆคือนิ่มมากครับ อ่า เพื่อนขอใช้ skill นะครับ กด แอล หนึ่ง cutscene สวยมากนะครับ ค่ายนี้ นี่ครับ ลองดูความแม่นยำในการกด อันนี้เป็นการใช้ Ultimate นะ เรียกได้ว่าแม่นยำแน่นอนนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกับ Emu พี พี เอส เอส พี พี นะครับ อันนี้เป็นเกม Joan of Arc นะ ยังสับสนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องใช้ตัว D-pad นะครับในการเลื่อน ไม่ใช้นะหรอก ผมชอบเกมค่ายนี้เป็นการส่วนตัวนะ ภาพมันสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ค่ายนี้ มีแต่เกมเก่าๆนะครับ ตอนมี พี เอส พี นี่ซื้อแผ่นแท้เล่นนะครับ เกมนี้ Joan of Arc สนุกมาก เป็นเทิร์นของศัตรูบ้างนะครับ สามสิบ นี่ดู โอ้โห หลบได้อย่างเทพ เอ้า หลบได้อีก โอ้ ทีมเรานี่ ไม่ธรรมดานะ นี่ผมชอบเกมค่ายนี้เพราะว่า เดี๋ยวรอดูคัตซีนนะครับโอ้โห เท่เกินพ่อหนุ่ม นี่มีควงหอกด้วย อ่า เรามาต่อกันที่ ทรี ดี เอส นะครับ อีโม ซิต้านะ ลื่นไหลไหม มีกระตุกบ้าง ของซิต้านะ อีโมน่าจะทำไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าพัฒนาหน่อยก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ ผมลองในโทรศัพท์ Snap แปด Gen สอง ก็กระตุกเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นที่ตัว ซี พี ยู นะ จอเบิ่มๆ ทรี ดี เอส ผมว่าก็คุ้มมากเลยนะ จอยอันนี้ เพราะว่าหนึ่งคือ โอ้โห มันสามารถยืดได้นะ ต่อได้กับแท็บเล็ตก็ยังได้นะ แล้วก็ สัมผัสอะผมลองมาทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ ดี สาม ดี หก ดี เจ็ด นี่ลองมาหมดครับ ปุ่มอะมันไม่ไม่ได้ดีเหมือนรุ่นนี้นะครับ ปุ่มรุ่นนี้คือแบบ touching คือดีมากนะครับ สัมผัสดีมาก อยากแนะนำให้ไปลองกัน แล้วก็ตัว แซด แอล แซด อาร์ เนี่ยเป็น Trigger นะครับ อยากให้ไปลองจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ หนึ่งใบม่วงกับหนึ่งใบแดง ไม่แพงเลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ